Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ทุ่งนาเขียวขจีเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูก เที่ยวไปไม่กลับบ้านครับพี่โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
บรรยากาศครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน ออกจากกรุงเทพมาก็ฝนตกฮะ ตอนนี้เราอยู่แถวแถวน่าจะชายแดนสุพรรณคล้อยมาทางอู่ทองนะครับ
ทอง
คลิปนี้เราออกจากกรุงเทพมาตอนกลางวัน แล้วก็เมื่อคลิปที่แล้วทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวพุทธมณฑล ตอนนี้มาโผล่สุพรรณได้ยังไงไม่ทราบครับ คืนนี้เราคงจะนอนแถวแถวเนี้ยฮะ แต่ยังไม่รู้ว่าที่พักที่เราหมายมั่นปั้นมือไว้เนี่ย อยู่สุพรรณหรืออยู่อู่ทองยังไงกันแน่ เพราะว่าลัดเลาะมาตามชายแดน ถนนเส้นนี้เราไม่เคยมา
ฉันอยู่ไหน
ก็ได้เห็นบรรยากาศชาวบ้านนะ เป็ดไล่ทุ่งนะ มีเป็ดอยู่ในทุ่งเมื่อกี้นี้
เขามีคนใหม่
โดร้องเพลงมาตลอดทาง เขามีสัญลักษณ์รูปปั้นเป็นเป็ดนะ แสดงว่าย่านนี้เนี่ยอำเภออู่ทองฮะ เรากำลังมุ่งหน้าไปอำเภออู่ทอง แสดงว่าแถวนี้เขาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกันเยอะนะ เมื่อกี้มีรูปปั้นเป็ดอยู่สองฝั่งถนนเลย เห็นบรรยากาศครึ้มๆ เย็นๆ สบายๆ 4 โมงเย็นเหมือนกับจะทุ่มหนึ่งเลย ก็เลยเปิดกล้องให้เพื่อนๆ ได้เห็นบรรยากาศถนน
บ้านลุงสมมาตร
ผ่าน
สมมาตร
ท้องทุ่งท้องนา แล้วก็ฝนเพิ่งน่าจะขาดเม็ดไปนะ หรือว่ากำลังจะตกอีกรอบไม่รู้ ฝั่งครูตั๊กเนี่ยเขียวขจีเลย ที่เราจะไปนี่เป็นที่พักที่ครูตั๊ก ดูแล้วก็อยากมาพัก หลายรอบแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าโทรมาก็เต็มตลอด เต็มตลอดเป็นไงคุณดูแล้วเป็นไงสวยเหรอ
สวยมาก
บรรยากาศของที่พักนะ
เป็นแบบทุ่งนาอะไรประมาณนี้
ก็เนี่ยมันก็เริ่มเข้าบรรยากาศทุ่งนาละ
ทุ่งนาสวนประมาณเนี้ย
ฝนเพิ่งหายไปอ่ะถนนยังมีเปียกๆยังมีน้ำขังอยู่เลย แล้วดูท้องฟ้าแล้วก็น่าจะตกอีกอ่ะ ชุ่มฉ่ำมากเพื่อนๆ
เลี้ยวซ้าย
แล้วเราก็เจอกับสายฝนก่อนที่จะถึงที่พักฮะ เราจะเลี้ยวซ้ายแล้ว ปาดน้ำฝนหาป้ายทางเข้าก่อน นี่ฮะ
เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวซ้าย
ที่พักของเรา ป้ายสีน้ำตาล โทโลโปติ โทโลโปติ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ที่พักของเราที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ โตโลโปตี้ ภาษาไทยเขาเขียนว่าโตโลโปตี้
เข้าทางด้านนี้กัน
นี่ บรรยากาศสวยงามฮะแต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน เขากำลังเหมือนกับสร้าง บ้านไม้เนาะนี่ บรรยากาศน่าเดินเล่นเนี่ยมีเรือ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เป็ดด้วย มีเรือเป็ดด้วย ไปติดต่อที่พัก ไปครับ โตโลโปติ เราเข้าที่พักกัน แล้วเดี๋ยว ค่อยมาเดินดูบรรยากาศ แล้วค่อยไปหาอะไรทานตอนเย็นฮะ มี ฝนละอองฝนประปราย ชิงช้า ได้มีอะไรเล่นแล้ว
ละตา
205
ละตา
อ่ะ ห้องก็ โปร่งๆดีเนาะหรือเป็นเพราะ ปีเป็นกระจก ก็เลย ต้นไม้เยอะ เดี๋ยวถามน้องก่อนแล้วผมอยู่ที่ไหนฮะอู่ทอง
อำเภออูทองค่ะ
อำเภออู่ทองสุพรรณเนาะ ที่นี่ชื่อว่า โต
โตโรโปตี้รีสอร์ทค่ะ
กว้างขวางมีทั้งหมดกี่ห้องฮะเนี่ย
ทั้งหมดมี 40 ห้องค่ะแบ่งเป็นไทยค่ะ
โต๊ะครับมาคะลูกมา
ก็บรรยากาศสบายๆ แต่ว่าเรามา เหมือนกับจะมีฝนเนาะก็เลย ดูครึ้มๆแต่ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเรา ดูห้องให้เพื่อนๆดูห้อง
ห้องกว้างมาก
ห้องกว้างใช่ ห้องนี้ราคาปกติ 1,600 ฮะแต่ว่า มีพี่โดโด้ก็เลยรวมอาหารเช้าเสริมเตียงก็ คืนนี้ 2,200 ครูตั๊กหลอกให้ไปจ่ายตังค์บอกว่าแค่ 1,600 นี่เขาเปิดได้นะเนี่ยเปิดรับลมได้ เนาะ
เป็นสวน
ไปงั้นเดี๋ยวเรา ออกไปเดินดู บรรยากาศชมบรรยากาศ แล้วนี่ฮะที่นอนก็พี่โดนอนนี่ พวกเรานอนนู่น นั่งทำงานเลยได้สบายๆอ่ะล้างหน้าล้างตาเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศด้านนอกกันฮะก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน
ถ่ายห้องน้ำไหมเนี่ย
เป็นตู้ก็เป็นแบบโปร่งๆโล่งๆนะฮะ มาดูบรรยากาศห้องน้ำก็ทันสมัย มีครบครันฮะเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องสุขภัณฑ์ กว้างดีแล้วก็ความที่เขาเป็น บ้านพักที่ผ่านสวนอะไรคุณดูดิร่มสวยลองดูเป็นร่มลองกลางดูสิ ร่มกระดาษนะเดี๋ยวเราถือร่มไปได้ ป่ะเดี๋ยวเราถือร่มไปแล้วก็ ค่อยเอากลับเข้ามาเพราะฝนปล่อย ไป
เดี๋ยวฉีดเปิดห้องน้ำก่อน
มีทีวีฮะเมื่อกี้ก็ตั้งอยู่ตรงกลางผมขอให้เขาเลื่อนไปเพราะว่า จะเปิดพื้นที่ทำงานในลิ้นชักนี้มีอะไร มีเครื่องเป่าผมมี พัดด้วยมีถุง ให้ใส่เสื้อผ้าไปซัก แล้วก็ตู้เย็นอยู่นี่ฮะ ตู้เล็กน่ารัก ตู้เล็กจนเบาเลื่อนได้เลย แล้วก็ มี Wi-Fi บริการเรียบร้อยครับ อ่ะ งั้นเรา ไปหา อะไรรับประทานกันแล้วก็ ชมบรรยากาศยามเย็นของโตโลโปติ ไปพี่โด โดครับ ครูตั๊กถือหมวกถือร่มไปคันหนึ่ง เผื่อ ฝนยังไม่ ขาดเม็ด ล็อกประตูแล้ว คนหายยัง บรรยากาศหน้าห้องพักครับ ต้นไม้เยอะดีเนาะ เขามีลำธารมีปลาด้วยครับ
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
พากันเดินถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ สวนที่มีลำธารมีปลานะฮะที่อยู่รอบๆหมู่ที่พัก
รอบ ที่พัก
แต่เขายังมีบรรยากาศด้านนอกที่เป็นโล่งๆเป็นสนามหญ้า เดี๋ยว วันนี้ พระอาทิตย์ตกดินแล้วเดี๋ยวจะไม่สวยพรุ่งนี้ตอนทานข้าวเช้าพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะฮะ นี่ก็เก็บรูปก็ประมาณนี้สวยงามปลาตัวโตเลย
ที่พักเย็นสบายนะ
เย็นสบายเดินเข้าไปเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวฮะแถวๆนี้น้องเขาก็แนะนำร้านอาหารที่ บอกว่าใครมาพักที่นี่ก็จะแนะนำให้ไปทาน เดี๋ยวร้านไหนมีอะไรทานบ้าง
ร้านลุงบิน
ชื่อร้านลุงบินแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ โตโลโปตี้
เออ
ก็คงเท่านี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บาย
ย
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.